ไปยืนข้างๆไปยืนฝั่งนู้น
เดี๋ยว เอาเอาน้ำ เอาเอาแจกคนทุกคนนะ
พื้นที่บ่อโจโก้นะครับพื้นที่บ่อโจโก้พื้นที่
ไปหรอ แต่เพียงน้ำให้เอาแจกคนหมดเลย
เจ็ดร้อยยี่สิบห้าไร่ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่สองช่วงครับคือคือคือด้านล่างของบ่อโจโก้ก็คือ
กำนันกำนัน
บ่อเรื่องเปื่อยบ่อเรื่องเปื่อยมีอยู่เก้าร้อยห้าสิบไร่ครับ มันจะเลิกตัวนี้เพราะว่ามันจะมีอ่าสปริงเวย์มาขันอยู่ตรงนั้นครับขันขันตรงความเดียว
อยู่ที่มันมุนหมดสปริงเกม
สปริงเวย์ผู้มนครับครับแต่ว่าพี่แต่ว่าน้ำมันมันน้ำมันเลิกเลยครับที่ที่เราเห็นอยู่ประมาณบ่บ่ถึงเมตรเท่านี้ครับ
นี่บ่
ครับน้ำน้ำก็คือน้ำกว้างตื้นนะ
ว่างตื่นผมไม่รู้เราที่พาผมหลงทางก็หลงไปด้วย
ครับ ครับปกติครับ คือสภาพปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นจังซี่นะครับสภาพปีที่แล้วก็จะบ่มีหยังเลยนะครับ
พาหลงปีนี้ก็ไม่น่า
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นปีนี้กับว่าถึงถึงเวลาครับถึงเวลาครับ
บ่ต้องถึงเวลา ถึง
แต่ว่ามันก็บกเร็วมันอากาศอากาศร้อนมันคนสูงให้น้ำนะครับ แต่ว่าความต้องการของพี่น้องประชาชนคือคือพวกผมวางแผนไว้ว่าขาคุณเราแบบผมจะขอสถานีขึ้น ข้ามไปบัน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 พ้นสิมตัวหนึ่งครับแล้วก็ทางต่อให้อีกตัวหนึ่งครับ จะเป็นสามสถานีอย่างนี้คือมีสถานีคือคือตรงนี้ครับผมที่ผ่านนะครับ
นายกไว้ครับ
ครับผม ครับ ก็เลยก็เลยเป็นนั่นแหละครับก็ของงบประมาณหลายเทื่อหลายจน
มาเดี๋ยวที่ได้แบบนี้ละ
จน ก็
ว่าได้แบบนี้อ่า
อาศัยอำนาจบารมีของท่านแหละครับของท่าน
ครับครับมาสุรพลบ่อยฟัน
ท่าน
อ่าครับผม
ท่านประธานครับ
สุรพลสวนจันทร์นะครับเป็นตัวแทนของผู้อำนวยการโครงการชลประทานยโสธรที่ท่านผอติดภารกิจก็เลยให้ผมมารับหน้าชี้แจงโครงการ
ตั้งปีนี้แล้ว
บ่อโจโก้เบื้องต้น ผมนำเรียน คร่าวๆสั้นๆนะครับโครงการบ่อโจโก้เนี่ยมีพื้นที่ก็ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบไร่เศษตามที่ท่านนายกบอกเคยได้เสนอโครงการขอจากกรมชลประทานไปแล้วเมื่อสักน่าจะสี่ห้าปีที่แล้วเพื่อให้มาทำ ทำผลกระทบกับการศึกษาของโครงการซึ่งโครงการชลประทานยโสธรไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่เราก็เลยเสนอกรมไปทีนี้กรมก็ได้ออกมา ทำ ผลกระทบอะไรหมดแล้วได้มาชี้แจงที่อบตเรียบร้อยแล้วซึ่งไม่สามารถดำเนินการได้ซึ่งคงเป็นไม่ใช่ภารกิจ ก็จะเป็นขุดลอกอะไรประมาณนั้นที่เขาเข้ามาศึกษาทีนี้ทาง โครงการชลประทานยโสธรก็เลยได้รับ จาก นายกรัฐมนตรีเมื่อมาเยือนปีหนึ่งครับครม.สัญจรให้ดำเนินการปรับปรุงแหล่งน้ำธรรมชาติก็คือบ่อโจโก้นี้ก็ได้ดำเนินการ เร่งด่วนก็คือเบื้องต้นเราได้ดำเนินการจัดเข้าแผนของ เงินกู้ไปแล้วหนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งก็ เงินกู้ตั้งแต่ปีหกสี่ครับก็ไม่ยังไม่รู้ยังไม่ได้รับอนุมัติงานมาแล้วก็ ปีหกห้านี่เราเสนอไปของงบพรบ ห้าสิบ ห้าสิบล้านบาท ซึ่งก็ อยากให้ท่านประธานช่วยเร่งผลักดันด้วยแล้วกันครับ
พรบหรือพรก
ส่วน พรบครับพรบปีหกห้า
พรบนะ
ครับส่วนที่เหลือเราก็วางแผนไว้ปีหกหก หกเจ็ดต่อเนื่องต่อไปจนครบพื้นที่เจ็ดร้อยยี่สิบไร่
ครับ
ซึ่ง ถ้ามีงบประมาณเร่งด่วนหรืออะไรที่ทางท่านพอผลักดันก็เราก็จะสามารถดำเนินการเร่งด่วนได้เลย
ไม่บอกเลย เออ ไม่บอกประกอบเลย
ส่วนแผนงานโครงการเบื้องต้นเนี่ยผมจะขอให้เจ้าของพื้นที่ก็คือคุณสุพจน์ได้ดำเนินการกล่าวว่าเราจะทำอะไรบ้างเบื้องต้น ที่สำหรับโครงการที่จะเกิดขึ้นปีหกห้าครับเชิญคุณสุพจน์ครับ
พดพูดไปบ้าง
อันนี้
ครับ มดเครื่องสุนทรครับ โครงการชลประทานยโสธรนะครับในส่วนของ ของการขุดลอกนะครับของมอเตอร์โก้เนี่ยมันจำนวนจำนวนในการขุดลอก ปริมาณดิน มันจะเยอะมากมหาศาล แต่เราจะออกแบบ
ในนามคณะทำงานพรรคประชาธิปไตยใหม่ครับวันนี้เราตามท่านสสสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ในฐานะกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรครับแล้วเราจะไปอีกหลายจุดครับคณะทำงานเราจะติดตามทำข่าวให้ทราบต่อไปขอบคุณครับ
พรรคประชาธิปไตยใหม่